สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าก่อนวันหวยออก ช่างนุจะเอานะครับ ความฝันของผมเองนะครับ เอามาฝากโค้งสุดท้าย ซึ่งมื้อคืนนี้เป็นวันโกน ช่างนุได้สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็นอน ก็ปรากฏว่ามื้อคืนฝันดี ฝันเห็นหลวงปู่ศิลา พร้อมเห็นตัวเลขบนฝ่ามือพร้อม สามตัว มื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นก่อนวันหวยออก ก็เลยว่าสิเอาความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทาง เอามาฝากนะครับผม ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ซึ่งมื้ออื่นนี่ก็ถือว่าเป็นวันหวยออกแล้วนะครับ สำหรับความฝันของช่างนุนะครับ ก็ฝันไปนะครับ ปรากฏว่าไปนะครับ คล้ายๆว่าหลวงปู่เพิ่นก็ไปออกกิจนิมนต์นี่ละนะครับ เพิ่นก็ย่างอยู่ข้างทาง เพิ่นก็ย่างอยู่ข้างทาง ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาคอยถ่าด้านข้างทาง แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็พยุงหลวงปู่นะครับ คอยย่าง คอยย่างมา ย่างมากะด้วยความเมตตานะครับ เพิ่นก็โบกไม้โบกมือนะครับ ทักทายหรือว่าให้ศีลให้พรนั่นล่ะ ให้พรที่ว่าญาติโยมเพิ่นมานั่งรอ พอผมเห็นแล้วผมก็ปลื้มปิตินะครับเนาะ ปลื้มปิติ ก็เลยคิดว่า โอ้ อยากได้ของดีของขลังจากหลวงปู่เด้ เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้ หรือว่าหลวงปู่ถ้าเพิ่นมีญาณเนาะครับเนาะ เพิ่นมีญาณหรือว่าเพิ่นรับรู้ได้ ก็ขอให้หลวงปู่นั่นเมตตา แล้วก็เอาของดีหรือว่าของขลังเอามาให้แหน่ว่าซั่นนะครับ คิดในใจ พอเพิ่นย่างมาฮอด พอเพิ่นย่างมาฮอด เพิ่นละจับมือผมนะครับ จับมือผมแล้วแบมือทั้งสองข้าง พอสองข้างแล้วเพิ่นละล้วงไปในง่าม ล้วงไปในง่าม ผมก็เลยคิดว่า เฮ้อ หลวงปู่ แสดงว่าหลวงปู่นี่ฮู้ที่ว่าผมคิดในใจ เพิ่นละล้วงในง่าม เพิ่นละเอาข้าวสารมาหยิบใส่ในมือทั้งสองข้าง หยิบใส่ในมือทั้งสองข้าง ผมก็แบมือไว้จั่งซี้เนาะ บาดนี้เพิ่นก็เลยเอามือเพิ่นนั่นมากดหม่องที่ว่าข้าวสาร เพิ่นก็สวดมนต์ เพิ่นก็สวดมนต์ คือเพิ่นสิลงคาถาลงหยังใส่ในข้าว เพิ่นก็ขยี้นะครับ เพิ่นก็หมุน หมุน หมุนไปจั่งซี้ พอหมุน หมุนแล้วจากเมล็ดข้าวสีขาวๆนั่น ก็มากลายว่าเปลี่ยนสี เป็นสีออกคล้ายๆขี้ธูป เทาๆเนาะ ออกคล้ายๆขี้ธูป พอแล้วปุ๊บ เพิ่นก็มาเฮ็ดอีกข้างหนึ่ง บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เพิ่นก็สวดมนต์ของเพิ่นให้ บัดนี้พอตัวนั้นเป็นเลข เป็นขี้เถ้าแล้วนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นเลข เป็นขี้เถ้า พอขี้เถ้าแล้ว ผมก็คิดว่า เฮ้อ หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่น้อ เพิ่นนึกว่าแต่เพิ่นสิให้ข้าวสาร เป็นของขลังแล้วเพิ่นสิเสกให้ แต่แท้บ่แม่น เพราะเพิ่นหมุนขยี้ เพิ่นสวดมนต์ไป คล้ายๆ ว่าในความเห็นนั่น คล้ายๆ ว่าเพิ่นไล่ของบ่ดีหรือว่าสิ่งบ่ดีออกไป พอไล่ออกไปแล้ว บาดนี้ปรากฏว่า แนมเบิ่งในมือสองข้าง บาดนี้พอเพิ่นเอามือออก มือข้างขวานั่นนะครับ ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ ขึ้นเป็นตัวเลขนี่ 1 นะครับ เลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 5 นะครับ เป็นแถวตรงนะครับ 185 บัดพอมาเบิ่งข้างนี้นะครับ หม่องที่ว่าเข่านั่นละ ที่ว่าเพิ่นขยี้เป็นคล้ายๆ สีคือจั่งคล้ายๆ ขี้ธูปนั่นนะครับผม บัดพอข้างนี้บัดนี้ เป็นเลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 3 ก็เลยแนมเบิ่ง เฮ้ย หลวงปู่เพิ่นให้ทั้งของดี ให้ทั้งโชคนำตั๊วนี่ กะบาดนี้พอแล้ว บาดนี้เพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็หัวเนาะ เพิ่นก็หัวของเพิ่น เพิ่นก็หัวแล้ว เพิ่นก็เลยย่างไป บัดผมก็เลย เพิ่นก็ย่างไป เพิ่นก็โบกไม้โบกมือทักทายซื่อ บ่มีคนอื่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ให้จักคนเลย เหมือนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ผมน่ะ เพิ่นก็เลย โอ้ ผมก็ปลื้มปิติเนาะนะครับ ปลื้มปิติว่า โอ้ หลวงปู่นี่เพิ่นเมตตาหลาย เพิ่นเฮ็ดให้แต่ผมผู้เดียวนะครับ แล้วก็เห็นได้เป็นตัวเลขพร้อม ได้ทั้งของขลังเพิ่น คือสิเสกของขลังลงในมือ ก็เลยบาดนี้พอตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ก็เลยมาคิดว่า ป๊าดนะครับ หลวงปู่นั่นมาให้โชคให้ลาภก่อนวันหวยออก มื้อนี้ก็เลยได้มานะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ถือว่าวันก่อนวันหวยออกนะครับ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายของช่างนุด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับ ถ้าว่าตีหรือว่าแปลนะครับเนาะ ก็สิเอาตั้งแต่อายุของหลวงปู่นะครับ อายุหลวงปู่ก็คือ 79 ย่าง 80 ปีนะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับ ในรอบนี้นะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของช่างนุ ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 68 นะครับผม สำหรับตัวเลขก็คือมี 8 นะครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมาช่างนุบอกว่ามี 5 ก็ปรากฏว่า 5 อีหลีนะครับ เป็น 58 แล้วก็สำหรับรอบนี้มี 8 ครับผม แล้วก็ตัวเลขนะครับ ที่ว่าเห็นในมือที่ว่าหลวงปู่เพิ่นนะครับ เฮ็ดให้ก็คือ 185 นะครับผม 185 แล้วก็ 183 แล้วก็อายุของหลวงปู่ 79 นะครับ ย่าง 80 นะครับ 79 ปี ย่าง 80 ปี แล้วก็งวดนี้มี 8 หรือว่าผู้ใดมัก 8 ก็สามารถรูด 8 ได้นะครับ แล้วก็หลังจากตื่นแล้วเนาะ ผมก็มาคิดว่าเลขมันสิออกตัวเก่าบ่นะครับเนาะ งวดที่ก่อนมันก็ออกล่าง 58 งวดนี้หลวงปู่ให้ 185 มันสิมา 85 บ่ บัดนี้กลับกันแล้วก็สิมาตัวเก่า แต่นะครับ ทั้งสองตัวนั้นมี 8 นะครับ มี 8 ทั้งสอง ก็เลยคิดว่ามัก 8 แน่นอน แล้วก็คันเห็นหลวงปู่นี่ มีแปดแน่นอนครับผม สำหรับรอบนี้นะครับ กับความฝันของผมเองนะครับ ถือว่าได้ฝันดีแฮงนะครับ ได้เห็นหลวงปู่ศิลาเพิ่นเมตตาแล้วครับ พร้อมถือว่าให้ของขลังนะครับ แล้วก็ให้ตัวเลขในฝ่ามือนะครับผม ของช่างนุในมื้อคืน ซึ่งเป็นวันโกนนะครับ วันโกนช่างนุกะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ได้นอน ก็ปรากฏว่าได้ฝันดีนะครับ ได้ฝันเห็นตัวเลขอีหลีนะครับ เราก็เลยได้เอามาฝาก ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ในรอบนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ลงฝันนะครับ ตัวเลขของแม่ทิพย์นะครับเนาะ แต่ก็ลงให้เป็นคลิปสั้นนะครับ ผู้ใดมักก็สามารถไปเบิ่งได้นะครับเนาะ ในคลิปสั้นนะครับ กับแม่ทิพย์นะครับผม ฝันแม่ทิพย์ที่เอาลงไปแล้วนะครับ ช่วงเช้านะครับ ผู้ใดได้เข้ามารับชมก็สามารถไปเบิ่งของแม่ทิพย์ได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ ความฝันนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับผม แล้วก็ถือว่าให้มีกำลังใจนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ศิลานี่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากเดินทางไปกราบไปหาเพิ่นอยู่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ได้ยินชื่อได้ยินเสียงมานะครับ ช่างนุก็ไม่เคยนะครับ บ่ได้เคยไปเห็นหลวงปู่อีหลี แต่ได้นะครับ ช่างนุก็ถือว่าได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่มานะครับ ติดโตตลอดนะครับเนาะ เพราะว่าเกิดศรัทธา แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับหลวงปู่นะครับ ทั้งๆ ที่ว่าบ่เคยนะครับ ที่ว่าไปเห็นโตจริงๆ ของเพิ่น แต่นะครับ ด้วยความศรัทธา และก็ด้วยความเคารพนะครับ นับถือ ก็ตั้งสัจจะ แล้วก็อธิษฐานเอานะครับเนาะครับ ปรากฏว่าก็ได้เกิดนิมิตความฝันนะครับ หลายอย่าง แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องโชคเรื่องลาภนี่นะครับ ก็ถือว่าได้มาตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับผม เพราะว่าช่างนุก็ถือว่าอยู่ศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่นี่อยู่กาฬสินธุ์ ก็ถือว่าระยะทางก็ถือว่าไกลแน่นะครับ ไปมาก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าก็อยู่ในช่วงที่ว่าต้องเฝ้าระวังนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างในมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่นี่ก็ โอ้ ดีใจหลายนะครับ แล้วก็เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ ก็เลยว่าเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้ ผู้ใดมักก็สามารถติดตามได้นะครับเนาะ ไปมื้ออื่นก็ฮู้แล้วว่าเลขตัวใดสิมา หรือว่าเลขตัวใดสิออกนะครับ ก็คือวันที่ 1 นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ